สวัสดีค่ะอีสานฝรั่งแฟมิลี่ สิพามาเก็บดอกกระเทียม ไปผัดพี่น้อง เก็บดอกกระเทียมไปผัดใส่อัน หยังกะเต้าเจี้ยว นี่ กำลังขึ้นบักหลายพี่น้องเอ้ย ปลา เต็มอาญะอยู่นี่ นี่ เห็นบ่ โอ้ยถ่ายไก่ฝดเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเด้อพี่น้องเด้อ ลืมขาตั้งกล้อง เก็บไปผัดใส่เต้าเจี้ยวกิน มาพี่น้องมาเก็บ เก็บอีกจักหน่อยกันพี่น้อง ซ้ำฝนเศร้าตก เก็บไปตื้มกันอีก เก็บแปรเราพี่น้องเก็บแปรเรา เก็บดอกมัน นี่ ดอกแปรเราเอาไปผัด เจ๊จ้อยเสียวไปผัด ผัดใส่เต้าเจี้ยว มาเด้อมาเด้อมาเก็บน้ำกัน ดอกมันหลายหลาย จงมันไว้บ่ได้ดอกต้องกินมันเพราะว่าหยังเพราะว่ามันแพร่ มันแพร่คัก นี่ เจ๊จ้อยก็เก็บได้หลายเติบแล้วล่ะ แต่ว่าผัด ผัดหลายๆมันแซ่บพี่น้องมันหวานมันแซ่บ มันหวานกรอบ อีกอย่างหนึ่งบ่อยากจงอันให้เพิ่นนั่นหลาย ย่านเพิ่นแพ้คักโพด คันเพิ่นแพ้ละแพ้คักซะดิ คันเพิ่นดอกเพิ่นได้บานแล้ว ล้วนนี่ว่าไอ้บ่ต้องห่วงละพี่น้องเอ้ย ยายจ้อยบ่ให้เพิ่นลงออกหลายเกินบริเวณที่ยายจ้อยให้เพิ่นเกิดเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ให้เพิ่นดับแต่ว่าบ่ให้เพิ่นเกิดแพร่เรื่อยๆนะ นี่ เก็บกันเด้อพี่น้องเด้อยายจ้อยเก็บ มาจ้ะมา เก็บ มีแต่อยู่อันดอกนี่ไงพี่น้องมันงามเนาะ มันงามบัดนี้มันก็ ออกมีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆบัดนี้ มีแต่ดอกอ่อนๆ เออ พอแล้วพี่น้องพอแล้วนี่เก็บได้เท่านี้ล่ะกินบ่เบิด นี่ อันดอกนี่มันบานแล้วนี่มันบานมันจะออกมาเม็ดเพิ่นเต็มอยู่เนาะนี่ ดอกแปรเหล่าพี่น้องจ๋า มันหลายคักโพด ยายจ้อยสิเอาไปผัดบัดนี้พี่น้อง มาเมืองว่ายายจ้อยสิผัดแบบใด บัดนี้สิมาผัดเด้อพี่น้องจ๋า นี่ผัดใส่หมูจักหน่อย เพราะว่าหมูเพิ่นได้ออกจากตู้เย็นแล้วเนาะ คันบ่ผัดก็สิเอาทิ้งเนาะยายจ้อยก็เสียดายเพราะว่าเพิ่นเป็นแฮมเนาะพี่น้อง เป็นแฮม หมูอันหมูแฮมนั่นไหม มันก็สิออกเข้มๆจักหน่อยเนาะ ใส่หมูบักหลายเลยบาดนี้พี่น้องเอ้ย ผัดหมูใส่ ดอกกระเทียมป่า ใส่หมูใส่พริกผัดก่อนอันหมูเป็นแฮมเด้อพี่น้อง บ่แม่นหมูสามชั้นธรรมดานี่ หมูสามชั้นแฮมสามชั้น บ้านเฮาเอิ้นอีหยังยายจ้อยบ่เข้าใจดอกยายจ้อยก็รู้แต่ว่า บ้านนี้เพิ่นเอิ้นสเต็กเนาะพี่น้องอืม จะออกเข้มๆจักหน่อย อืม ก็สิบ่ได้ใส่เครื่องปรุงหลายเด้อเพราะว่าอันหมูก็เข้มแล้ว บัดนี้ยายจ้อยก็สิใส่ ดอกกระเทียมป่าบัดนี้พี่น้อง ดอกกระเทียมป่าลงไปล้างแล้วเด้อพี่น้องจ้าผัดจังซี่เลย ผัดแบบนี้เลยเด้อค่ะเด้อ ผัดให้เพิ่นสีหยอบๆตัวจักหน่อยนะคะเนาะ ยายจ้อยผัดแบบให้เพิ่นเป็นยาวๆเลยดิพี่น้องคือผักบุ้ง คือเราผัดผักบุ้งไฟแดงล่ะ ยายจ้อยสิผัดให้เพิ่นเป็น ยาวๆเลย พี่น้อง บัดนี้ก็ใส่เต้าเจี้ยวบัดนี้ เต้าเจี้ยวก็บ่ใส่หลาย เพราะว่าหมูเพิ่นก็เค็มแล้วเนาะบ่ได้ใส่เครื่องปรุงอิหยังเด้อพี่น้องเด้อใส่แต่เต้าเจี้ยวก็พอแล้ว เพราะว่าหมูก็เค็มเนาะ เต้าเจี้ยวก็เค็ม ผู้ใดมักใส่น้ำตาลก็ใส่น้ำตาลเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ายายจ้อยบ่ใส่น้ำตาลเด้อพี่น้องยายจ้อยมัก อาหารไทยแบบผัดนี่บ่มักใส่น้ำตาล อืม ออกมาแบบนี้ละพี่น้องเนี่ยเนี่ยเห็นบ่เนี่ยนี่ ผัดดอกกระเทียมใส่หมูใส่ ใส่แฮมเนาะพี่น้องเนาะแฮมสามชั้น เราก็ใส่เต้าเจี้ยวค่ะ ใส่ได้แล้วพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นยัง เพิ่นเข้มทั้งสองอย่างเนาะทั้งเต้าเจี้ยวเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะ ผัดดอกกระเทียมปลา ใส่แฮมใส่เต้าเจี้ยวค่ะจากช่องอีสานฝรั่งนำเสนอเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ